สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ก็ในวันนี้เดี๋ยวเราออกไปซื้อโอริโอกัน โอเคครับและตอนนี้นะผมก็ได้ไปเหมาโอริโอมาทุกรสทุกยี่ห้อเลยนะฮะที่มีขายอยู่ในห้างนะครับ ทุกคนก็ใช่แล้วครับในวันนี้เราก็จะมาปั่นในเครื่องปั่นดูกันนะฮะดูซิว่าเอามารวมกันแล้วก็ปั่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำสมูทตี้โอริโอกันหรือโอริโอปั่นไปดูกันโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสมูทตี้โอริโอกันเลยดีกว่านะฮะโดยการเปิดฝาขึ้นมาก่อนเลยอันดับแรกนะแล้วก็จากนั้นก็เอาโอริโอซองแรกขึ้นมานะครับอ่าจากนั้นก็ แกะออกมาเลยนี่ว้าวทุกคนดูเนี่ยโคตรเยอะนะครับอ่าเทลงไปโอเคต่อไปนะครับเป็น double cream นะครับทุกคนนี่อ่าโอเคแกะออกมาก็ใส่ลงไปเลย ต่อไปนะครับเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับทุกคนนะแกะออกมาแล้วเทลงไปนี่ต่อไปนะครับเป็นรสช็อกโกแลตนะครับทุกคนนะเปิดออกมาเทลงไป ต่อไปก็เป็นรส original นะครับทุกคนหรือรสธรรมดานั่นเองนะโอเคใส่ลงไปเลยนี่ ต่อไปก็เป็นรสถั่วนะครับทุกคนนะแกะออกมาเลย แล้วก็จากนั้นก็ใส่ลงไป โอเค ต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นโอริโอในรูปแบบเป็นแท่งนะครับอ่าโอเคแกะออกมาเลย นี่ก็จะเป็นโอริโอแท่งแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนอ่าก็ใส่ลงไปอ่าใส่ครีมสีขาวนะครับอันนี้ โอเคก็จะเป็นแท่งๆนะครับอ่าก็ใส่ลงไป จากนั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นโอริโอที่เขาใส่กล่องมาให้อย่างดีเลยนะ ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรฮะแกะออกมาดูเดี๋ยวรู้เลย นี่เป็นแบบนี้เลยมาเขาให้ อ๋อ รู้สึกว่าโอริโอนี้มันจะบางกว่าเพื่อนเขานะครับอ่าโอเคครับ ต่อไปอันนี้นะนะโอเค แกะออกมาเลย แล้วจากนั้นก็อ่าแกะออกมาครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับทุกคนเนาะ ต่อไปนะครับเป็นอันนี้ครับอ่า เปิดออกมา ดึงออกมา อันนี้ก็จะเป็นสีออกครีมๆนะฮะคล้ายๆวานิลานะครับ อ่า แล้วก็ใส่ลงไปเลย ต่อไปนะครับเราก็จะเหลือสองกล่องนี่นะ โอเค เปิดกล่องแรกขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่าโอริโอ รู้สึกว่าจะเป็น size mini นะครับทุกคน โอเค โอริโอ size mini แกะออกมาเลย มับเข้าให้ นี่ อ่า แล้วก็เทมาครับ นี่ทุกคนนะเป็น size mini อันเล็กๆแบบนี้เลยนะ โอเค ใส่ลงไป ลำดับต่อไปครับ เป็น size mini สีขาวนะทุกคนนะ นี่ โอเค เทออกมาให้ดูนะ นี่ครับ size mini สีขาวนะครับทุกคนโอเค แกะออกมาแล้วก็อ่ะเทมาใส่มือผมก่อนเลยครับเนี่ยครับทุกคนโอริโอ size mini นะเราก็จะใส่ลงไปเลยโอเคครบแโอเคครับทุกคนในตอนนี้นะผมก็ได้ทำการใส่โอริโอทุกรสนะฮะที่แบบซื้อมานะครับเข้าไปในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคจากนั้นนะครับเราก็จะเติมนมสักหน่อยนะเพื่อให้มันแบบปั่นได้นะครับทุกคนโอเคจะฝ่ายนะครับนี่นมแล้วก็เทลงไปโลด มับเข้าให้ว้าวจากนั้นก็ถึงเวลาแล้วทุกคนมาทำการปั่นกันนี่ปิดฝาเข้าไป จากนั้นก็ปั่นเลยจังหวะนี้ โอเคผมคิดว่าน่าจะปั่นได้ที่แล้วแหละนะฮะโอ้โหปั่นซะละเอียดเลยนะครับจากนั้นก็โอ้เปิดฝาดูกันเลยนี่ครับว้าวก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะด้านในนี้ก็เป็นแบบ กลิ่นโอริโอเลยนะครับทุกคนแบบมันเป็นน้ำสีน้ำตาลคล้ายๆกับน้ำโอวัลตินเลยครับทุกคนครับ นี่ว้าวโอ้ดูนี่ดิแล้วดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะแบบรวมทุกรสเลยนะครับ ว้าวเยี่ยมเลยโอเคครับทุกคนโอริโอปั่นรวมทุกรสเลยนะครับไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติก็เป็นหวานๆนะครับทุกคนแล้วก็ได้ครีมของโอริโอนะฮะแล้วก็ได้รสชาติของช็อกโกแลตนะครับน้ำมันก็เป็นสีน้ำตาลนะฮะคล้ายๆกับน้ำโอวัลตินเลยนะครับอืมแล้วมันก็จะรู้สึกหอมๆกลิ่นเลมอนด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าแบบมันมีเลมอนอยู่ถุงหนึ่งนะฮะในนี้อืมถ้าถามผมนะผมคิดว่ารสชาติมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับทุกคนแต่ว่าผมคิดว่ารสชาติมันก็ไม่ได้ดีนะแต่แต่มันก็พอกินได้แหละนะครับโอเคครับทุกคนก็สรุปโดยรวมๆแล้วนะฮะผมคิดว่าแยกกินทีละอันนี้แหละนะครับอร่อยที่สุดแล้วนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้